สวัสดีครับ เอฟ บี แฟลชงานส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกเครื่องนะครับ ตัวนี้ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ลูกค้าจากกทมนะครับ ส่งพัสดุมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับ หลังทำมีเก็บปลายทางนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เป็นหมื่นนะครับ ลูกค้าซื้อมา หมื่นห้าพัน นะครับ ซื้อมาโดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ไม่มีการเช็ค อี เอ็ม ไอ นะครับ ไม่มีการเช็คอะไรเลยนะครับ เชื่อเขารู้จักหรือไม่ว่าจะเป็นท่านนะครับ การซื้อของนะครับ ต้องมีประกันหรือมีต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ต้องที่สำคัญนะครับ เอา อี เอ็ม ไอ มาเช็คนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ที่สำคัญเป็นเครื่องออสเตรเลียด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ไปที่อื่นมานะครับ สิบ กว่าวันปลดไม่ได้นะครับ มาที่ผมนะครับ ปลดเรียบร้อยนะครับ สัญญาณมาเต็ม เอ เอส นะครับ ผมได้ทำการ test ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทำการ test เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ปลดล็อก ไม่มีการแกะทำใดๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นสูงนะครับ เวอร์ชั่นสูงตัวนี้เป็นเดือน สิบสอง นะครับ เวอร์ชันสูงดูยังไงนะครับ ท่านปิดเครื่องนะครับ เข้าหน้าดาวน์โหลด แล้วก็เอา เอาสายนะครับ เสียบกับคอมนะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดบวกบวกลบนะครับ ก็เสียบสายปุ๊บ แล้วก็มันจะเป็นค่าหน้าดาวน์โหลด มันจะมีดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ หรืออ่ามันจะมีการเข้าโหมด Recovery อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ตัวนี้เรามาพูดถึงการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อมา หมื่นห้าพัน นะครับ ปลดที่อื่นไม่ได้มาปลดที่เราได้นะครับ แต่ท่านต้องฟังผมให้เข้าใจนะครับ อ่ะนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ส่งทำหนึ่งวันมีเก็บปลายทางนะครับ ค่าปลดพัน พันกลางๆเกือบ สองพัน นะครับ ก็มีวิธีเดียวนะครับ ไม่งั้นท่านก็จะได้เครื่องที่ล็อกแล้วก็ทับกระดาษไว้ในราคาแพง เช่นอย่างเงี้ย หมื่นห้าพัน นะครับ ทับกระดาษแพง หมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับก็หลังปลดล็อกนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่มีการแกะทำนะครับ ส่งพัสดุมานะครับ เลือกที่เป็นกล่องแข็งห่อบับเบิ้ลมาอย่างนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ การทำนะครับ ไม่มีการแกะทำนะครับ แล้วก็ปิดรีเซ็ตนะครับ Android จะแช่แข็งอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตเครื่องไม่ได้ ท่านต้องฟังผมนะครับ อย่าไปฟังที่อื่นนะครับ ขั้นตอนแบบนี้เขาเรียกบายพาสนะครับ ไม่มีใครปลดล็อกถาวรนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ปลดล็อกถาวรไม่มีจริงนะครับ ปลดล็อกถาวรคือการเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ซึ่งหมื่นกว่านะครับ ผมทำหลัก พันปลายนะครับ ไม่ถึง สองพัน นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่งทำ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ รับแต่งานพัสดุนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสูงนะครับ ก็เข้าไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ ตัวนี้มันจะบ่งบอกถึงเวอร์ชันนะครับ ส่งตรงนี้ให้ดูได้นะครับ เราจะรู้ว่าสูงหรือต่ำนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองห้าหกแปด นะครับ เราต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ